สบายดีสบายดีตอนค่ำเด้อสุขเจ้าสบายดีหมดทุกคน
สบายดีพี่น้อง น้อยเนาะ
บรรยากาศทงไห่ทงนาเพิ่นว่านเอาได้นี่ฮะกำลังโป่งนี่กำลังเขียวขึ้นนี่
ขึ้นขึ้นขึ้นเพื่อนเนาะ
ผู้ผู้ไก่เฮาเฮ้ย
มันเพื่อนเนาะ
เฮ้ยไก่เฮาออกไปแล้ว เมียนบ่ไก่เฮานะ
ไหน
หนทางพี่น้องฝนก็ยังตกอยู่มื้อนี้ฮะหนทางก็ยังเปียกคือเก่า ย่างลูกย่างเอาอุ้ยขึ้นเถอะพี่สังย่างลูกย่าง มันย่างจะทีทาพี่ลูกพี่พี่ย่างมาพี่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 นี่อีนางกะขามเอาระวังขามรถไปแล้วล่างเอา ป้าฝนตกถึงเจ้าน้ำน้องก็เริ่มขึ้นลายแล้ว น้ำน้องเริ่มลายแล้วผู้ทีมน้อยมาช่วยด้วยช่วยด้วยทีมน้อยมาสบายดีนะลูกสบายดี ทีมน้อยฮะก็เริ่มมาแต่โรงเรียนเจ้าเอ้ย ทางเขาเฮือนทีมน้อยกะ กะสิประมาณนี้เหรอสมเจ้าเอ้ย ไปไปหอดเฮือนหอดซานแล้ว พากันอันนั้นเจ้าไปซื้อซื้อ ซื้อหมากมังกรแล้วก็ซื้อ เค้กทุเรียนเดี๋ยวขอสิรีวิวให้เบิ่งเด้อเค้กทุเรียนมึงเนี่ยสุเจ้ามาเครือข่อยน่ะออกดอกเป็นหมากอีหรือได้นี่ อ้ามื้อหน้ามื้อหน้าข่อยสิมาเก็บมันกำลังออกดอกกำลังเป็นหมาก ว้าวหมากม่วงต้นนี่เป็นหลายปีนี่เป็นหลายหมากอยู่นี่นี่ได้กินได้ตก จังหน่อยนี่เดือนหน้านี่ก็ใหญ่แล้วลูกมาแม่อันเด้ ไปเด็ดแหละบ้าทิพน้อยลอลีลาเด็ดมาให้เบิ่งแล้วใส่ลูก มะเขือเปราะมะเขือขาวพี่น้อง ไปไปไป ไปรีวิวว่าเค้กทุเรียนให้เบิกป้าฝนตกแหงเด้อ อืมฝนตกแหงเฮ้ย มันเปียกเมดนี่ ไปไปไป
ฮัลโหลแม่
เดี๋ยวโอ้ไปรีวิวเค้กทุเรียนให้ให้เบิ่งพอก็บ่ได้เอารถไปได้ชุมเจ้า อีต้นโหลดเปื้อน จอดพามินอยู่เฮือนแหละ ขี่รถอันนั้นคลิกโตสีฟ้านะเข้าไปฮอนเฮือนแล้วฮอนเฮือนแล้วจ้า
มาเก็บทุเรียนเบิ่งนะคะ
นะนะโอ้ดำถีบเพิ่นเว้าภาษาไทยเป็นได้สุมเจ้า อืมเว้าดูลูก
มาเก็บทุเรียนกันครับ
โอ้ยโอ้ยเว้าเป็นเฉยน้อยๆอันนี้อืมมาแกะทุเรียนกันค่ะว่ะ สบายดีสบายดีตอนค่ำนะพี่น้องด้วยหอมเฮือนแล้ว ซื้อนะซื้อทุเรียนเค้กทุเรียนมากับหนึ่ง
น้องเทคนั่งน้ำ
โดยโดยนั่งลูกเบิ่งเบิ่งเพิ่นเขาว่าแซ่บ เจ้าว่าเขาซื้อเท่าไรนี่ฮะหกสิบห้าพันบ่ร้อยบาทพี่น้อง เค้กทุเรียนนี่เบิ่งเบิ่ง
คือกัน
บ่คือกันบ่เฮ้ย
อ่า ตัวนั้นมันเป็นสั้นครับเนี่ย
เป็นสั้นเอาดิกระปะข้างนี้เอามีดมาดู อันนี้กระบวงมั้ย
โอ้เดี๋ยวตัวนั้นมันซ้ำดิ ตัวเออ
สัมพีเออซัมนี่ได้พิงเจ้าเค้กทุเรียนน่ะ ว้าวติ๊กน้อย ลองมาเออซัมนี่เลย เอามีดมา อยากแล้วอยากแล้ว หิวเข่าแล้วพี่น้อง
นี่เราได้มะเขือมา
เดี๋ยวโอ้ยลูกคอยเด็ดมะเขือมาให้จุเจ้าเบิ่งล่ะ อืมมันยัง
มะเขือเทศ
อืมมันขึ้นหน่อยๆนะเฮ้ย อืม
เหมือนพิซซ่าเลย
เนื้อทุเรียนพี่น้อง จับได้บ่เฮ้ยหรือเอาบ่วง
บ่วงแล้ววะ
เหมือนพิซซ่า
อืมพิซซ่าลูกเขาว่า
เหมือนพิซซ่าเลย
เหมือนพิซซ่าเลยลูกเขาว่าโอ้เละนะ อืม กินเลยได้ ตักกินแล้วนะลูก
เอาบ่วงมา แม่ เอาบ่วงเฮามา
อืม
เอาบ่วงมา
อืมใจทุเรียน
อีแม่
ซื้อแค่สองสามกัน
อีแม่เอาบ่วงเฮามา
อืม เสียให้ลูกเขาแล้วชิมก่อน อืม
อ่ะ
แปลกมัน
โอ้เหนียวแท้นี่
อืมกระทุเรียนเนาะ
เหนียววะ
เรียน
มันทุเรียนนะ
อืม
อืมเอาไปเบอร์
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ กินทุเรียน อืม แป้ง
นี่ทุเรียน
นั่นมันทุเรียนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์วะ ครีมมีนี่สิบเปอร์เซ็นต์วะ
ของเวียดได้เจ้าเนี่ย
พักหน่อย
เค้กเวียดบ่แม่นเค้กไทยไทยเค้กทุเรียนเวียด
ไทยร้อยห้าสิบบาท
ของไทยราคาแพงกว่า
<laughs>
อืมเห็ดแบบนี้เคยกินแบบนี้เคยจังแซ่บอือ มึงมึงมึง อืม
อืม
หวาน
หวานเจี๊ยบ
อืม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
อืม อืม อืม
คือกันอยู่บ่
คือกันเลย
จัก
ลองเบิ่งอันนี้ของเวียดจะเอาเมื่อหนากินของไทยเบิ่งคือกันบอก เอาเหรอ
ตักยากแท้
อืม
อืม จะได้เลยลูกเดี๋ยวเหี่ยไม่แมงวัน อืม
อืมอร่อยไหม
อร่อยจะกินนะไม่เห็ดลิ้นอยู่
อืม
อืม
อ่า อร่อยมาก
แซ่บอยู่เลยเนาะ เดียนเป็นสันเดี๋ยวเจ้ากระจับเป็นสันแบบนี้หรอวะ
โอ้เยอะ
กินคู่กับแป้งเหรอวะ
เหนียวนุ่ม สาเหตุของเขาเนาะ
อืมครับ
กินลูกกิน เอิ้นไหมเอิ้นไหม เอิ้นเอฟซีไปกินน้ำหน่อยไหม
พี่น้ำทิพย์น้อยเด้อ
อืม
หิวอ่ะมาแล้วก็พากันกินเลย อืมปากมุมมานาง ใช่ปะ อืดเนาะ กินบริลายเนาะ การจะไปกินบุฟเฟ่ทุเรียน
เออคนละ สามสี่ร้อยพอกินเนาะ
เอ้าบุฟเฟ่เฮ้ย บุฟเฟ่ซาบุฟเฟ่นะ ห่านเปิดใหม่อยู่มุกอาหาร ห้องแอร์
อืม
ผู้หนึ่งมีแต่สามร้อยปลายหนึ่ง ห้องแอร์เขาเปิดใหม่
อืม ดอก อืมอร่อย
สองร้อยปลายกับสามร้อยปลาย
อืม
ตกไอ้นั่งนั่งดีๆ
ก็อิ่มแล้วนี่วะ
อืม
ทุเรียนนี่กินเป็นหมากันหมด เฮ็ดจำหน่อยเฮ็ด ลุยเลย
พอแล้วลูกเอ้ย
พ่ออยากกินอีก
กินนะมั้ง
อร่อยเลย
อืมอร่อยแล้วถึงเหรอ
อร่อยมากินลงป่า
น้องป้าเอาอ้า
ลงป่าอ่า
มากินน้ำจิ้มน้อยเด้อ
มากินน้ำทิพย์หน่อยกินข้าวได้ ยัง
นั่งดีๆลูก <coughs> อย่าเอามือนะเอาบ่วงเอาบ่วงมือจะจับเปื้อนฮะ
อ่า
เลียนเลย พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วกินไร
ฮึ
ที่ห้า อันนั้นเนี้ย
เป็นฮัปปี้เบอร์เลย อืม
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 เจ้ากับบริกินไรปนั่นดอกลูกพอแล้วมันเลี่ยน
อืมอยากกินอีกมั้ย อยากกินอีกว่า
กินแล้วลูกกินแล้ว ฝากติดตามช่องพิมพ์น้อยร้อยลีลาในเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ในเด้อนะลูกนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย